สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวตัว T3 Essential Serum นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มลดสิวเหมาะสำหรับใครที่เป็นสิว หรือไม่เป็นก็สามารถใช้ได้ มาในราคาที่เบาๆนะคะ และประสิทธิภาพดีบอกเลยว่าเกินต้านจริงๆ Naturista T3 Essential Serum นะคะ เป็นเซรั่มที่มีสารสกัดมาจาก Tea Tree เข้มข้นช่วยลดปัญหาสิวบำรุงผิวหน้าให้กระชับเรียบเนียน และยังช่วยลดความมันบนใบหน้าออกแบบมาเพื่อให้ใช้ได้ทุกวัน ต่างจากน้ำมัน Tea Tree ทั่วไปที่ใช้ได้เฉพาะจุดที่เป็นสิวเท่านั้น ผลิตภัณฑ์นี้สามารถทาได้ทั้งใบหน้าช่วยป้องกันการเกิดสิวใหม่ และยังฆ่าเชื้อสิวเดิม และยังปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนกระชับรูขุมขน ลดการสร้างน้ำมันอันเป็นสาเหตุทำให้เกิดสิวนั่นเอง ด้วยสารสกัดจากต้น Tea Tree Melaleuca alternifolia มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อสิวป้องกันการเกิดสิวใหม่ และยังลดการอักเสบของผิวได้เป็นอย่างดี สารสกัด Tea Tree ที่เขานำมาผสมในตัวเซรั่มนี้นะคะ ได้รับการรับรองจาก ECOCERT Organic นะคะ มีความปลอดภัยสูง อีกทั้งยังเป็นเกรดบริสุทธิ์ปราศจากกลิ่นหืนทำให้ผลิตภัณฑ์ของ Naturista ได้รับความนิยมนั่นเอง ตัวนี้นะคะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่มีส่วนผสมของสารกันบูด และยังได้รับการ test หรือทดสอบจากคลินิก texture ของเนื้อเซรั่มก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นหยดน้ำใสๆ เกลี่ยแล้วซึมง่ายและที่สำคัญมีกลิ่นหอมอ่อนๆ จากต้น Tea Tree และไม่เหม็นฉุน ตัวนี้นะคะสามารถทาได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็น และทาได้กับคนที่เป็นสิวและไม่เป็นสิว เพราะมันอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวจริงๆ ส่วนตัวนะคะใช้เซรั่มตัวนี้มา 3 ขวดแล้วก็ประมาณ 3 เดือนกว่าๆเพราะว่าขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ 1 เดือนเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเวลาเราเป็นสิวสิวเราจะยุบง่ายขึ้นประมาณ 2-3 วันก็ยุบแล้ว และที่สำคัญหน้าเราจะมันน้อยลง และอีกอย่างหนึ่งก็คือรูขุมขนนะคะ เราก็จะกระชับขึ้นทำให้หน้าเราเรียบเนียน และนานๆทีนะคะจะมีสิวขึ้นมาเม็ดหนึ่งนานแบบว่าอาทิตย์ 2 อาทิตย์หรือเป็นเดือน 2 เดือนเลยค่อยจะขึ้น 1 เม็ดและเวลาขึ้นเราก็ทาเซรั่มตัวนี้ 2-3 วันมันก็ยุบแล้วก็หายไปแล้ว อันนี้ถือว่าเลิศมากๆ ตัวนี้นะคะจะต่างจากยารักษาสิวตามท้องตลาดทั่วไปที่เคยใช้นะคะ บางตัวใช้แล้วนะคะ มันกัดผิวทำให้แดงหรืออักเสบ บางตัวใช้แล้วแรงเกินไปอาจจะทำให้สิวเห่อนะคะ บางตัวใช้แล้วก็ไม่ work เนาะแต่ตัวนี้นะคะใช้แล้วดี เพราะไม่ใช่กลุ่มของยารักษาสิวแต่เป็นเซรั่มที่ช่วยในการบำรุง และก็รักษาสิวไปได้ในตัวเดียว จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยใช้ยารักษาสิวมานะคะ ซึ่งหลักๆก็จะเคยใช้ Benzac Clinda-M แล้วก็มิซูมิทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ถือว่าใช้ดีใช้โอเค แต่ก็จะมีตัว Benzac นะคะ ก็คือถ้าเราป้ายไว้ตรงผิวหรือตรงที่เราเป็นสิวนานไปหน่อยมันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็แดงได้ และทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ใช้เฉพาะเวลาเป็นสิว แต่ส่วนเจ้า essence ของ TT ตัวนี้เนี่ยใช้ตอนไหนก็ได้ ถือว่าเลิศมากๆ และตัวนี้นะคะยังมาพร้อมราคาเบาๆสบายกระเป๋า กับราคา 159 บาทนะคะ และปริมาณ 50 ml บอกเลยว่าขวดหนึ่งใช้ได้เป็นเดือนเลยอะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวเซรั่มลดสิวของแบรนด์ Naturista และแบรนด์นี้นะคะยังมีอีกหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นโทนเนอร์น้ำตบหรือแม้กระทั่งโฟมล้างหน้า และทุกผลิตภัณฑ์ของเขาอ่อนโยนกับผิว คนเป็นสิวสามารถใช้ได้แบบ ถ้าใครสนใจก็ไปหาสั่งซื้อตามช่องทางออนไลน์นะคะ Shopee Lazada มีหมด วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย